ความรู้ท่วมหัวทิ้งไขควงมาเป็นพระเอก บ้านเกิดภณ ณวัสน์ สืบสายตระกูลใหญ่ ดังเองได้ไม่ต้องใช้เส้นแม่นางเอกยุค 80 เป็นพระเอกรุ่นใหม่ที่กำลังได้รับกระแสความนิยมจากแฟนๆ อย่างล้นหลาม และได้รับคำชมเรื่องฝีมือการแสดงอย่างมากสำหรับพระเอกหนุ่มภณ ณวัสน์ พระเอกหน้าฝรั่งที่เป็นที่หมายปองของสาวๆ เพราะด้วยหน้าตาอันหล่อคม และเสน่ห์ที่มากล้นทำให้หนุ่มพลนั้นเป็นที่รู้จักและเป็นที่ชื่นชอบเป็นอย่างมาก แต่ใครจะรู้ว่าหนุ่มคนนี้นั้นมีความลับที่ไม่เคยป่าวประกาศให้ใครได้รู้ทายาทนางเอกดังฮอตแรงเวอร์นาทีนี้ไม่มีใครเกินพระเอกภณ ณวัสน์วัย 22 ปี หรือนายพีทจอมเหวี่ยงแห่งตราบาปสีชมพู ละครเย็นเรตติ้งแรงของช่อง 3 ที่ทำเรตติ้งสูงกว่าละครค่ำตอนนี้เสียอีก เรียกว่าออร่าความหล่อใสสไตล์โอปป้าจับมากๆนาทีนี้ เพิ่มดีกรีความฮอตแรงขึ้นเรื่อยๆ ลองมาทำความรู้จักหนุ่มพล หรือนวัฒน์ภูพันธสิงห์กัน พลเกิดเมื่อวันที่ 15 มกราคม พ.ศ. 2539 เป็นบุตรชายคนเล็กของพลตำรวจตรีทัศน์ธงศักดิ์ ภูพันทัศสิงห์ ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสตูล กับชนุตพรวิสิตโสพล อดีตนางเอกในภาพยนตร์เรื่องดัง เพื่อนแพง พ.ศ. 2526 และละครเรื่องพลอยทะเล พลเป็นบุตรคนที่ 3 ของครอบครัว โดยมีพี่สาว1คน และพี่ชาย1คน โดยหนุ่มพลมีหน้าตาคมคาย ออกแนวลูกครึ่ง เพราะว่าคุณทวดเป็นชาวเยอรมัน โดยพลสำเร็จการศึกษาระดับประถมศึกษาจากโรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยรามคำแหง ฝ่ายประถม ระดับมัธยมศึกษาจากโรงเรียนบดินทร์เดชา สิงห์สิงหเสนี และสำเร็จการศึกษาในระดับปริญญาตรี จากคณะวิศวกรรมศาสตร์ สถาปัตยกรรมเทคโนโลยีพระจอมเกล้า คุณทหารลาดกระบัง ภาควิชาวิศวกรรมดนตรี และสื่อประสม เกียรตินิยมอันดับ 2 เข้าวงการบันเทิงจากผู้จัดการชักชวน ด้วยความมีบุคลิกที่โดดเด่น พ่วงดีกรีเดือนคณะวิศวกรรม เดือนสถาบัน อีกทั้งยังเป็นผู้อัญเชิญพระมหาพิชัยมงกุฎ และยังเคยได้รับรางวัลขวัญใจช่างภาพชาย จากการประกวดหนุ่มสาวดาวเมขลา 2556 และได้รับรางวัลชนะเลิศหนุ่มว้าวในการประกวดมินิเร่สาววิ้งหนุ่มว้าวปี 2 2558 โดยมีผลงานการแสดงเรื่องแรกคือสายลับจับแอปเมื่อปี 2560 ก่อนที่ปี 2561 จะมาเล่นเรื่องเล่รักนางซีนและตราบาปสีชมพู ส่วนในปีหน้า 2562 เตรียมชมผลงานอีกเรื่องของพล คือหน่วยลับสลับเลิฟ เรียกว่าดังทั่วบ้านจริงๆ ไม่แปลกใจเลยค่ะว่าทำไมหนุ่มคนนี้ถึงมีฝีมือและพรสวรรค์ในการแสดง เพราะต้นตระกูลรวมถึงคุณแม่มีดีกรีนางเอกดังนี้เอง